งามจ้า
เพื่อนพวงมาจะได้ยิบ
เมษาพริก โอ้โห สวัสดีค่ะ Mayreena Channel ค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ อยู่กับยายนุชสุดสวยคนเดิมนะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีเมืองหมูยอนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปเก็บบักพริกกันจ้ะ บักพริกดกมากๆ <laughs> โอเคตามยายนุชไปเลย ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาก่อน เห็นไหมคะ อันนี้ไม่ใช่หน้านาเนาะ ถ้าหน้านาก็จะเขียวชอุ่มมาจ้าหอดแล้วหอดแล้ว มาถึงสวนบักพริกแล้วจ้า นี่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  โอ้โห ตากไว้เต็มเลยบักพริก พุ่น เห็นไหม นี่จ้ะ อือหือ บักพริกหลายหลาย นี่จ้ะ บักพริก โอ้โห นี่เก็บไปหลายรอบแล้วนะจ้า มาซอยเก็บนะจ้า มาซอยกันเก็บบักพริกแน่ พุ่น โอ้โห เห็นป่ะจ้า อืม นี่บักพริกหน่วยใหญ่ๆนี่ บักพริก เออเฮ้ย อือเลือดอาลาดอยู่ พุ่น ยาวไปพูน นี่จ้ะ คือดกจน ดกจนต้นล้มจ้ะ ต้น นี่ ต้นก็คือแบบ เอ็นคลืนลงมาเลยจ้ะ นี่จ้ะ ยายนุชสุดสวย เก็บ บักพริก นี่จ้ะ
เขียดตายอ่ะ เออเขียดตาย
มาซอยกันเก็บพริกนะจ้า
อยู่อยู่
นี่จ้า อัน เจ้าของสวนบักพริก
เออ บ่ได้ปลูก
ต้องเก็บสีกาแฟเหรออา
อืม สีกาแฟ
อ่ะ
สีกาแฟไปกินนะ
อืม
อืม
แต่สีแดงเอาไปขาย
สีแดงอะเอาไปขาย
เออ
อ๋อ
มันจังมันจังตากแห้งพร้อมกัน
เออ
สีแดงเราจะเก็บเราจะเก็บสีแดงแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อจะเอาไปตากแห้งแล้วก็ขายกิโลละ
อ่า
อันร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบแล้วแต่โอกาสเนาะ
อืม
อืม นี่จ้ะ
บ่เอาได้อันสีกาแฟแนวนี้
สีกาแฟกิน
อัน อืม เอาไปกิน
นี่จ้ะ
สีกาแฟ
น้องน้องว่าย่างนะน้องว่าย่าง
เมษาโอเคอ่ะ บักพี นี่จ้ะ
เอา
เห็นไหมจ้ะสวนบักพีโอ้ งดงามจ้า นี่จ้ะ ผักอีตูงามงาม อืม นี่แล้วเราก็จะพามาเจอกับ
ผักเกือ
เออ ต้น ต้นอะไรจ๊ะ
ต้นดอกไม้สวยงาม
ว่าแมนต้นยาสูบนี่
น่าจะสวยดอกไม้สวยงาม
นี่นี่นี่เคยเห็นกันไหมจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้คือต้นยาสูบค่ะนี่คือดอกของมัน ปาดนี่ นี่คือใบมันเด้อดีดีดีใบยาสูบที่ไปตากแห้งแล้วก็ก็ สูบอุ้ย อ่ะ เดี๋ยวเหนียวจ้าเพื่อนๆอันเหนียวเหนียวจ้า
เหนียวเหนียว
อืม นี่ เห็นไหม ดูสิ อุ้ย นี่นี่นี่เห็นดอกอันนี้ไหมจ้า อ้าย สวยจังเลยดอกคูณ พุ่น หืม ต้นคูณสวยจัง อืม ต้นดอกคูณสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ฝักอะไรลูก เมษา
ฝัก
ดอกคูณ
คูณ
ต้นคูณ ข้างในมันมีอะไร
มีในค่ะ
อืม เห็ดจังได
ต้องเอาอะไรมาทุบๆมันแล้วก็มันจะมีในออกค่ะ
อืม มีในออก แล้วก็เอาไปปลูกได้เลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอเค นี่จ้ะ ไหนเมษา เบิ่งเนี่ย นี่ ด้านในมันเป็นจังสี่ เบิด อืม
แล้วมันก็จะมีใน
อืม มีใน นี่จ้ะ อันนี้ก็คือเมล็ดของดอกคูณ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเพาะนะจ๊ะ ไปเพาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปปลูกเนาะ แล้วก็ออกมาแบบนั้นนะจ๊ะเพื่อนๆ
บางอันมันจะมีในใหญ่ๆเป็นสีขาวๆแบบสีสีไข่อ่ะ
อืม
บางบางใน
นี่
หนูเคยแกะดูเลย โอ้โห สีแดงมากเลย
เนาะ
ใช่ใช่ดูสิ
ไป
ข้อยก็สิได้หายขายไปเรื่อยๆแดดดีอยู่ดอกพี่ใหญ่นะข้อยก็สิได้ก็หายขายไปเรื่อยๆนะพี่ใหญ่
อืม สวยมากเลย
ไป ไปเร็ว ไอ้ ไปเร็ว เอากลับบ้านดีกว่า
ไข่มดแดง
อันนี้ อันนี้คือต้นว่านะจ๊ะ นี่จ้ะ เรา เราเจออะไรจ๊ะ
ไข่มดแดงค่ะ ดูสิคะ
อืม
ไข่มดแดง
นี่จ้าเพื่อนๆ
โตมากเลยค่ะ
เราเจอ <laughs> เราเจอไข่มดแดงจ้า
ดูสิจ๊ะต้นนี้ด้วย
นี่จ้ะ
ดูสิคะไก่เต็มเลยค่ะ
กองฟาง วิถีชาวบ้าน
นั่นไงไก่น้อยไก่น้อย
นี่ ว้าว นี่จ้ะ กองฟืนกองฟาง มาจ้ะ อ๋อ อันนี้คือ ไปเกี่ยวหญ้ามา
ให้ควาย
ไปเกี่ยวหญ้ามาให้ควาย นี่ จ้าเอ๋ ฮะ
หาตัวนั้นน่ะตัวแม่มันไม่ทำร้าย ตัวผู้จะทำร้าย
สวัสดีจ้า นี่จ้า อืม ไปไป <laughs> แล้วยิ้มแล้วยิ้ม นี่จ้า ฮัลโหล ฮัลโหลทาอยู่นั่นเด้อ